สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะเอ่อหลังจากหาพริกกะเพรานะคะทำคลิปสั้นไปนะคะ ต่อเลยนะคะ ต่อด้วยเมนูง่าย ๆนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่พี่ปูช่างไม่มีเวลาอะไรเลยนะคะ ไปซื้อของกลับมาเยอะมากเพราะฉะนั้นจะต้องจัดการตู้เย็นนะคะอันนี้ก็เลยเล่นชุดสำเร็จรูปมานะคะ มีอะไรบ้างอาจจะใช้ไม่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นผัดกะเพราแล้วนะคะเอ่อพี่ปูมีอะไรที่แยกประเภทได้พี่ปูแยกก่อนนะคะ พี่ปูมีพริกเหลืองนะคะ สวยๆนะคะ พี่ปูก็เอามาหั่นนะคะ เพิ่มความงามให้ผัดของพี่ปูก่อนนะคะ วันนี้ท่านผู้ชมรู้หรือยังว่าพี่ปูจะทำอะไรอะคะ พี่ปูจะผัดฉ่านะคะ ผัดฉ่าลูกชิ้นปลากายนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ยอดมะพร้าวนะคะ พี่ปูได้ยอดมะพร้าวมาด้วย เหมือนเดิมนะคะ วัตถุดิบจะค่อยๆงอกออกมานะคะ เพราะฉะนั้นห้ามกระพริบตาค่ะ เราจะแยกประเภทของที่เราได้มาก่อนนะคะ ความขี้เหนียวเป็นเหตุอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เอ่อ จะไม่ใช้นะคะ บางอย่างแต่ว่าก็คงจะต้องใช้ซะหน่อยมั้งเสียดายของนะ พี่ปูเลยใช้ทุกอย่างที่อยู่ในแผงนั้นนะคะ หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะไปหยิบเอ่อ ยอดมะพร้าวมาก่อนนะคะ มาแล้วนะคะ วัตถุดิบค่อยๆงอกนะคะ พี่ปูจะหั่นธรรมดาแบบนี้แหละค่ะ ไม่ต้องสวยงามอะไรมากนะคะ เป็นชิ้นพอคำนะคะ ใครว่างจะไปแกะสลักอะไรก็เอานะคะ เพราะว่าพี่ปูยุ่งมากค่ะตอนนี้นะคะ โอ้โห คนกินก็หายใจลดต้นคอนะคะ คนทำก็จะช้าอยู่ใหญ่ละคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่ายังขาดอะไรอีกนะคะ ไม่ต้องเดาค่ะ ขาดของสำคัญนะคะ ลูกชิ้นสิคะ พี่ปูใส่แค่นั้นดีกว่า เก็บไปก้อนหนึ่งนะคะ เยอะเกินไปค่ะ พี่ปูก็รีบจะแย่อยู่แล้วนะคะ ก็ยังจะมัวพูดอีกนะคะ เพราะว่าบางคนไม่ชอบการพูดของพี่ปูนะคะ คนไหนดูคลิปพี่ปูแล้วสบายใจก็ดูต่อไปนะคะ ไม่สบายใจอย่าไปแค้นดูนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวจะอึดอัดนะคะ เอาละเรียบร้อยผัดเลยดีกว่า นี่เลยนะคะ เครื่องกะเพรานะคะ ที่พี่ปูบอกแล้วว่าพี่ปูตักเก็บไปบางส่วนหลังจากที่พี่ปูทำคลิปสั้นนะคะ แล้วพี่ปูก็ทำเมนูต่อเนื่องเลยนะคะ เครื่องกะเพรากับเครื่องผัดฉ่าบ้านพี่ปูนี่ใช้เหมือนกันนะคะ พี่ปูจะใช้ข่าเข้ามาช่วยนะคะ เพราะบางทีผัดกะเพราปลาอะไรเนี่ยมันไล่คาวนะคะ พี่ปูชอบกลิ่นของเขานะคะ ส่วนใครจะใช้แค่กระเทียมแล้วก็พริกก็ไม่ว่ากันนะคะ อันนี้ให้ดูสูตรบ้านพี่ปูเฉยๆนะคะ ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ ใส่ลูกชิ้นไปค่ะ เครื่องเขานะคะ ที่พี่ปูเสียดายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือพวงมะเขือเจ้าพระยากระชายนะคะ พี่ปูใส่ไปหมดแปลกใจสิผัดฉ่าพี่ปูจะแปลกๆหน่อยนะคะ วันนี้ เติมน้ำไปสักนิดนะคะ เอ่อหลังจากใส่มะเขือแล้วนะคะ พี่ปูจะใส่ซอสนะคะ ซอส PUPUN ที่โม้ทุกวันแต่ว่าไม่ทำขายนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยนะคะเอ่อซอสภูเขาทองฝาเขียวนะคะ แล้วน้ำตาลทรายนะคะ ในซอสขวดนี้นะคะ พี่ปูมักจะทำติดบ้านไว้เพราะว่าสะดวกเวลาพี่ปูทำกับข้าวนะคะ ใครสนใจก็ไปลอง ทำสูตรของตัวเองใส่ขวดทิ้งไว้มันสะดวกจริงๆค่ะพี่ปูว่านะ เห็นไหมทำซอสไว้ไม่ต้องใส่อะไรมากขวดเดียวเอาอยู่นะคะ หลังจากรสชาติลงตัวแล้วนะคะท่านผู้ชม พี่ปูจะเริ่มใส่ยอดมะพร้าวลงไปแล้วนะคะ ถั่วค่ะถั่วค่ะ พริกใส่ไปค่ะ ใต้แหน่ใต้แหน่วันนี้นะคะ เพราะว่ามีความเผ็ดพอสมควรนะคะ แซ่บหลาย พี่ปูก็แอบเติมน้ำไปนิดหน่อยนะคะ คุณสามีชอบน้ำไว้คลุกข้าวนะคะ ได้ที่ทุกอย่างแล้วนะคะ ไฟโลดเลยค่ะ อยากกินของพี่ปูสิท่ากะเพรานะคะ นอกจากที่ใส่มาแล้วมีเป็นป่าค่ะ เอาของแม่มาอีกแล้วนะคะ เพิ่มเติมเราชอบแบบเอ่อถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ภารกิจของพี่ปูอีกหนึ่งมื้อนะคะ พี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าหิวข้าวแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ผัดฉ่าของพี่ปูนะคะ ลูกชิ้นปลากรายนะคะ พี่ปูบอกแล้วนะคะ แล้วก็โอ้ยเครื่องผัดฉ่าพี่ปูแน่นใช่ไหมล่ะแหมอยากกินของพี่ปูละสิ พี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ